สิ่งเดียวพี่น้อง เพลงต่อไปชื่อว่าสิ่งเดียว สิ่งเดียวที่เราต้องการคือพระเจ้าของเราค่ะ ขอบคุณพระองค์ ขอให้เราทุกคนได้รับชีวิตนิรันดร์บนแผ่นดินสวรรค์กับพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์ค่ะ
ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว
สิ่งเดียวพี่น้องที่เราต้องการจากพระองค์สรรเสริญพระเจ้าพี่น้อง ในพระองค์มีชีวิต พระองค์เป็นเขาเราเป็นแขนงกลับมาติดสนิทกับความรักของพระบิดาพี่น้องแล้วเราจะกลับคืนชีวิตค่ะ
ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระ
ความงามของพระเจ้าพี่น้อง พระสิริของพระองค์
องค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวัง
สรรเสริญพระเจ้า
ของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้อง ทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว
ขอบคุณพระเจ้า ให้เรามั่นใจในความรอดพี่น้องว่าเมื่อหมดจากโลกนี้ไปแล้วเราจะได้อยู่บนแผ่นดินสวรรค์กับพระเจ้าค่ะ ทางพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้อง ขอบคุณพระองค์ค่ะไม่มีอะไรต้องกลัวเมื่อเรามีพระเจ้าเราจะปลอดภัยปลอดภัยทั้งทางโลกใบนี้และจิตวิญญาณที่จะไปนิรันดร์บนแผ่นดินสวรรค์พี่น้องเราจะไม่ตกนรกหมกไหมเราจะไม่ตกนรกบึงไฟชั่วกัปชั่วกัลป์เมื่อเรามีพระเจ้าค่ะ
และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าเสาะหา และเฝ้าคอยและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าเสาะหาและเฝ้าคอย
สรรเสริญพระเจ้าพระองค์คือผู้เดียวที่เราเสาะหาพระองค์คือผู้เดียวที่เราเฝ้าคอยอย่าแสวงหาสิ่งใดที่เป็นของชั่วคราวในแผ่นดินโลกแต่ให้เราแสวงหาแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าร่วมกันพี่น้องสรรเสริญพระเจ้า
ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว
สรรเสริญพระองค์ลูกต้องการพระองค์เราทั้งหลายแสวงหาแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ร่วมกันเราทั้งหลายกลับใจใหม่และต้องการแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ขอพระองค์โปรดทรงสถิตอยู่กับเราทุกที่ที่เราไปสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องเราจะปลอดภัยเมื่อมีพระองค์อยู่กับเราทุกที่ทุกลมหายใจของเราสรรเสริญพระองค์ให้เรามาแสวงหาพระเจ้าร่วมกันพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าค่ะพระองค์คือสิ่งเดียวที่เราต้องการแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์คือสิ่งเดียวที่เราจะมั่นใจได้เมื่อเราหมดจากโลกนี้ไปแล้วหรือเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่พระองค์จะทรงปกปักรักษาเราและคนที่เรารักพี่น้อง